เป็นไงล่ะครับ
โอ้โห
สีสันใหม่ของดันดารา
ฮะ วุบวับวุบวับเต็มไปหมดเลยนะฮะดาวเรืองแสง
โฉมหน้าใหม่ของดันดารา
ครับแล้ววันนี้เราก็มีรูปแบบใหม่ๆมาให้ดูด้วยนะฮะ
อ่ะไหนๆจะใหม่แล้วใช่ไหมฮะเพราะวันนี้จะมีความหลากหลายเราขอเรียกว่าเป็นดันดาราวาไรตี้อ่า
ครับ วาไรตี้ครับ วันนี้เราจะมาลองวัดกันที่เรื่องราวของความน่าประทับใจนะฮะ
ประทับใจ นะฮะและน่าประทับใจของใครนอกเหนือจากท่านผู้ชมซึ่งไม่สามารถที่จะโหวตได้แล้วนะฮะเพราะรายการของเราไม่ใช่เป็น
ครับ
ประเภท
ไม่ใช่ เอส
โทรครับ
เอ็ม เอส อะไรอย่างงี้นะฮะสมสอะไรอย่างงี้นะฮะ
เอ๊ะ ไม่มีสมสเหรอ
เอส เอ็ม เอส ครับภาษาไทยฮะ
อ๋อสมเออเราไม่มีระบบสมสนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้
ครับผม
เดี๋ยวก็นปกหรอก
ผู้แสดงของเราเนี่ยฮะ
ฮะ
บวกคณะกรรมการโหวต
ใช่ครับ
อืม
แอคที่มาโชว์ในวันนี้นะฮะแต่ละแอคจะมีสิทธิ์โหวตได้แอคละหนึ่งเสียงนะครับ
หนึ่งคะแนนนะฮะ
รวมกับคณะกรรมการอีกสามเสียงนะครับ
ครับและผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งแอคเท่านั้นเองเราขอเรียกว่าเป็นดันดาราวาไรตี้อ่า
หนึ่งแอคนะครับ วาไรตี้ครับ
อาจารย์เชยคุณพี่น้องสวัสดีครับ
ถึงแม้ว่าจะฉากใหม่แต่ก็ยังแนะนำเหมือนเดิม
มันเอาเลยเป็นวิธีโบราณ <laughs> อ่ะวาไรตี้เชิญครับ
เอาละครับ วันนี้จะมีโชว์อะไรกันบ้างไปเริ่มที่โชว์แรกของเรานะครับมาห้าคนนะครับเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆห้าคนอายุนี่ไม่เกินเจ็ดขวบนะฮะทีมละอ่อนน้อยเชียงใหม่ครับ
ดีเจ้า ข้าเจ้าเป็นสาวลานนา เอ่ยคำอู้จา ออกมาว่าสวัสดีเจ้า ตื่นอุ้ยก็ชงกาแฟ ลำแต่กาแฟชามดอย ผู้คนมากันไม่น้อย มาแอวบนดอยกินกาแฟอุ้ยค่ะ นากะลาโต นานา นากะลาโต ใจเยอย่าเพ้อโมโหนากะลาโตอย่ามาเดือเลย
Love มันอยู่ไหน มีไหมใครมาบอก love ฮักที่ได้ไหม อยากได้จังอ้อมกอดเธอ ฮักฮักฮักก็คือรักฮักตัวอยู่อะฮูอะเปล่ากอดกอดฮักก็คือกอดแต่บ่ต้องถอดเดี๋ยวอยู่จะหนาว kiss kiss ก็ขอแค่ได้ชิดเปิ้ลอยากเป็นมิตรแล้วตัวว่าจะได้ฮักฮักที่ต้องการฮักเพราะเปิ้ลฮักอยู่ตัวฮูบ้างไหมอะฮักกันจะได้ไหม
อ่า ละอ่อนน้อยเชียงใหม่ครับโอ้โห ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหวิกหลุดวิกหลุดโอ้ตัวนี้แค่นี้กันเองนะฮะชื่ออะไรกันบ้างครับชื่ออะไรครับลูก
น้องหมุยมุยค่ะ
หมวยมวยหมวยมวยกี่ขวบแล้วคะ
หกขวบค่ะ
หกขวบเองนะหมวยมวยคนนี้แหละครับลูก
น้องเมเปิ้ลค่ะ
เมเปิ้ล กี่ขวบเมเปิ้ล
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบเองคนนี้แหละครับ
น้องริวค่ะ
เร็ว กี่ขวบแล้วคะ
ห้าขวบค่ะ
อืมห้าขวบเองอ้าวหนูชื่ออะไรครับ
น้องมีนค่ะ
น้องมีนอายุเท่าไหร่ครับลูก
อายุเจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบอ่านี่เยอะหน่อยแต่ตัวก็ไม่ไล่เลี่ยกันนะฮะ อ่าชื่ออะไรลูก
น้องเพชรค่ะ
น้องเพชรอายุเท่าไหร่ละคะ
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบโอ้ น่ารักมากเลย
คนไหน คนไหนเป็นหนอนนะเมื่อกี้เนี้ย
เออใครเป็น
เอาตะกี้ใครทำท่าหนอนนี่เหรอ
อ๋อ
ขอขออีกทีได้ไหมขออีกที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 
ขออีกทีได้ไหม อ่าหลายคนจะดูไม่ทัน
เออเออเออ
<laughs> เอาละครับ
อ่าแล้วฮะ
กรรมการมีเวลาให้วิจารณ์นะครับ
ฮะ
ออกความคิดเห็นท่านละสามสิบวินาทีครับกับโชว์นี้
ท่าน สามสิบวินาทีครับ
ครับ
คือน่ารักมากทีมเวิร์กดีนะดูแบบเด็กๆเนี่ย
อ่า สิบห้าวินาทีฮะอาจารย์
ผมเชื่อ เชื่อว่าครูอ้วนอยากจะมีลูกจริงไหม ถ้ามีอะไรผมช่วยก็บอกมาได้ตามตรง
เป็นไงฮะ
หน้าตาน่ารักพร้อมเพรียงมากนิดนิดหมดยัง
จะหมดเวลาแล้วครับ จะหมดฮะหมดเวลาไปแล้วฮะหมดไปแล้ว
เอาละครับ